เอาขอเสียงมาเลย ว่าเป็นพระธรรมดาเลย
โอ้เป็นภาษาถิ่นเราพาหลวงพ่อ
พระ บอกสิพาไปเฮ็ดนี่ยังก็บัตรนี่ยังก็บัตรผู้พิการมาที่
เออบัตรคนพิการเนี่ยข่อยอ่อนแรงอยู่ไงมันเป็นหยัง
โอ้ ยสาเหตุมันน่ะมันว่ามันสับไพ่บ่แตกเลย
รวยพอยิ่งใจสาว จงกอดใจเธอเธอรักเธอเหลือเกิน อย่าใจคิดแม่เจ้าที่ลูกคิดคนเบาบ่คิดโอ้
เอาขอเสียงมาเลย
ว่าไม่โตโตออกมาได้ที่
ฟังได้อยู่แต่ว่าผู้ฟังผู้ฟังได้บ่เท่า
เงือดไหล
ครับ
ตั้งสติ
เนี่ย
ในวัดเพิ่นบ่ได้กินเหล้าพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูเพิ่นก็อยู่อนุญาตอยู่
บ่ได้กินเหล้าในวัดเด้อ
กินที่ไหน
เอ้ากินอยู่ร้าน ห้อยออดอยู่ร้านขายกล้วยอยู่ตั้งนาน
โอ้กินนอกวัด
กินอยู่นอกวัดเองก็ว่า
โอ้ยอันนี้ก็คือเราหมดละ บาดจะไปกล้าหากินเหล้ากินยาหอยพระก็เป็นธรรมดาอีแม่เฮ้ยแม่
ว่าเป็นพระธรรมดาเลย
โอ้เป็นภาษาถิ่นเราพาหลวงพ่อ
พระ
ว่าหาเกียรติอย่าง
องค์ใหญ่เลย
เป็นผู้นำทางฝ่ายบริหาร
บริหาร
เตือนลูกเตือนเต้า พวกเขามาที่ถึงในวัด
ร้านเขาวัดเขาว่าก็ไม่ต้องไฟ
ไป
เอาแต่ของผมคือว่าสูงคือของเขา
เอาไปโบกเอา
โอ้ย
โบกกับทุกดอก
ขอบคุณเลยแม่เด้อมาแต่สีชมพู
วันที่14แล้วแต่ที่มาแจกความรักครับอีก
สุขภาพร่างกายแข็งแรงแม่เด้อปวดแขนปวดขาใครก็เจ็บเจ้าปวด
สาธุ
ผู้ใดบอกมาให้กระดังทรมานอยู่หันละ
เตือนลูกเตือนเต้าน้องนุ่งเฮ้าผู้เขาวัดเขาว่าเหตุบุญเหตุทานการแต่งเนื้อเป็นสิ่งสำคัญได้เนาะ
บอก อยากจะบอกน้องๆน้องๆเตือนเด้อลูกๆหลานๆอย่าสภาพกับใจเสียแขนเดียวสายเดียวนั่นเขามาในวัด กางเกงสั้นๆซึมๆก็อย่าสภาพกับใจเขามา
แม่มันบ่ดีเป็นมันไม่ใช่เลยเอาเตือนลูกเตือนเต้าเป็นอย่างจังบ่ให้ลูกเต้าใส่เขามาสั่นทัน
พระเห็นแล้วสิคุยแข็ง
เฮ้ยจะไปไรจังท่านคนตัดแล้ว
เอาอีหลีเนี่ยอย่าไปเฮ็ดตัวที่เด้อผู้มีผู้เฝ้าวัดให้เลยที่บอก
มาหนีการไปรถใส่ถนนนี่ถนนเส้นด้านหลังนี่
นั่นแหละถนนก็คือกันเวลาขี่รถแต่จะทว่าเจ้าของเก่ง ขึ้นขี่ปั๊บแป๊ดหน้าแป๊ดหลังโดยเฉพาะผู้หญิงใจกระโปรงมันสั่นยังสภาพกันขี่ไว้หลาย
ญาติเกิดอุบัติเหตุ
คุณแนมบ่ทัน
เป็นยังไงเขา
คุณแนมมองกระโปรงมันเพื่อว่าเพื่อ เอาเด็กไปเลยคนเฝ้าเฝ้าเลย
รถกระบะเปล่าได้เจ้าพาเขาไปทำนองลาบเป็ดกินลาบเป็ด
จะไปกินลาบไปเลยเก็บเปรี้ยวแล้ววายอยู่
ไป
เอาอันนี้
เฮ้ยอย่าง
นำหาเมียให้ปล่อยจะเข้าเลย
เอาจะไปนั่งหาอะไรอย่าง
เอาไปอยู่พาเราไปหาหมอ
เป็นหยังพาลูกพาเมียหาแล้วมาเบิ่งหมอลำ
เอามันก็เป็นโรคเอามันหมดตัว
เร็วเร็วเร็วกูจับมันเดือดมันตื่นบ่
ไปแล้วไปแล้ว
ไปซาไปมึงที่นี่บอกนางบ่
แหงลอยแหงยางไว้
โดนเขาเห็นมาได้ปฐมทางนี่กระไร
ป้าไปไปไปมันปูสารบนท่านเพิ่น
เฝ้าเรียนเฝ้าไปมือนี่พนา300 กว่าโลหอดนั่งใดเมื่อวานมือนี่
พอจะไหนกับย่ำนั่นละ
ไม่ได้ มันไม่ได้ไกลไปนั่นหรอก
นี่
อีหละ
จ้า
มึงพาสามยามึงไปหยัง
โอ้ย ลูกสาวข่อยก็ไม่อีก
ว่านะ
แม่ลูกดิ
เจ้าจื้อข่อยว่าอีก
ผู้ไหน
อ้าวเนี่ยหาแล้วยา
ป้า มันก็เป็นเรื่องที่เอื้อยข่อยอีแม่มา
โอ้ยมันเป็นไปทั่วละข่อยเจ้า
เพิ่ง ลอยทั้งเข่าแม่
โอ้ยอย่ามาทำเนื้อข่อยเป็นประธานอสมบ้านหนองกุงหัวนี้
คือตรงที่สภาพนี่
ข่อยร้องยาก้อนลูกบ้านหลายไม่ได้เป็นเสีย
วัคซีนโควิดฉีดจักเข็ม
เพียงข่อยเป็นสุขศาลาเนาะผู้ใดก็มาเบิกก็ยาอยู่หัน
บอกอันวัคซีนฉีดตั้งเข็มมันโควิดกว่า
ฉีด2 เข็ม
เจ้านี่นะ
เป็นก้อนรูแพงคือเก่าหรอ
ฉีดแล้วก็อยู่ในถูก
ยังบ่อยู่อยู่
ที่ฉีดแล้วหนัง
มาถึงมาเบิ่งหมอลำกันมาผู้เดียวขยานคนตีกันเลี้ยวลูกมานำพ่อได้พันผ้าแรงไม่ว่าสนุก
หยุดเจ้าหน้าที่ตำรวจทัพเมืองขอนแก่น ไว้ใจได้
ไว้ใจได้
ดูแลงานดีไม่มีตีกัน
แม่นี่แหละตำรวจถ้าขอนแก่นก็เจ้าคุ้มงานดีดอกเขตอำเภอเมืองนี่
มีตำรวจอย่างเดียว
พี่น้องบ่ต้องย่านคนตีกันเด้อมือเด้อ
ครับ
เบิ่งหมอลำอย่างสบายใจ ตำรวจทางนี้บ่เก่งจะคุ้มงานเด้
เก่งอย่างนี้บอกพี่น้อง
ตั้งด้านกับสร้างหมอลำเลยไปเก่งคือกันนะต้อง รอแลเลี้ยงหนาวที่เขาแล้วหอดตี 3 ตี 4
ปากก็ดีเอาก็ตั้งร้านไม่ไทยก็เห็น
โอ้ยเห็นเหมือนอ้อมที่อ้อมแดนน่ะตำรวจเรื่องของแก้ต่างด้านเส้นที่แยกบ้านผือก็มีเส้นที่ไปก็พี่ก็มีเขาเจ้าไม่ได้ยืนในโฮมโอ้เขาเจ้ายืนไม่ได้ยืนตากแดด
เป็นยังไง
ยืนในโฮมเขาเจ้าต้องโดดมากสิ แย่กูว่ารอหลาย
เพิ่นท้ายหนังพ่อมันจริง
โอ้ โมแม่
เพิ่นก็จับข่อยจะเกีย
ต้อง เอาคนที่จับเจ้าไปหาชุดนี้แม่หน่อยเพื่อกันเนาะ
ตำรวจขอนแก่นไม่มีเมื่อหน่อย
เคยห้องปันเคยเป็นแม่หน่อยตำรวจหลายเจ้าเลย
เพิ่นก็มีอย่างแม่หน่อยฮะ
ผมมีแม่หน่อยก็เสาโลกพักก็ละตำรวจขอนแก่นนี่
นี่
ว้ายตำรวจสั่นมึงทั้งหลายเลยเพิ่มเรื่อง
เดี๋ยวชั้นหนึ่งแบบไหน
คืนชั้นสองบ่ได้เมา ถ้าเห็นตะเปียตองมาเลิกงานแล้วเนี่ยถ่ายกินเขาจนจ้อยอยู่จ้อย
ใหญ่เป็นสร้างเลยเด้อ
เมื่อผมมาสร้างเลยเนาะ
เดี๋ยวทางเรียกทางงานอย่างที่บ้านนะครับทางเรียก
ฮะ งามแดงมันมีแง่เห็ดดอกแก้วงามป่าน้ำฝนนี่โอ้ยบ่รู้ตะเงียบแถวน้องกรุงแถวนี้
เฮ็ดหยัง
เอาคู่ไผ่กับลูกไปหารับจ้างรับใต้เหมือนงานโลกกาโลกกาอย่างเดียวเลยมาละ10 กว่าบาทผมจุ่มมือ
โอ้ ยมันจะได้พวกเครื่องมาไปเมียทั้งอย่าง
อุ้ยพอคู่มันก็ตีกองเพ่งกับพอได้500มัด
บอกสาธิตให้พี่น้องน้องกรุงที่ลาเบิง
นั่นพอยังอยากเบิ้งแม่โลกกาอ่ะ
มา
อย่าเพิ่งกันรกนะ
มึงจื้อเลยบ่
นี่จะเจ้า จะก็เป็นตาที่บ้าคือกันเนาะอย่าเบิ่งคนลอยโลกา
เอา
การโลกาของคนลอยนี่มันจะเป็นต้องบอกได้ไง เพราะว่าขั้นแท้คู่ขั้นแท้หน้ามันน้อย ยางคอยางไป คอยางไประวังมดแดงมดแดงมดแดง ทกขาสูงทกขาสูงมดแดง
กูฮอดแน่
เอาตะกร้านี่มันอยู่ไกลทั้งเพ
มันบ่ไกลวันนั้นเถียงหน้านี่ พ่อเห็ดอยู่
พอตะกร้าเราก็ก้มต่ำๆนี่ก้มต่ำๆก้นกี่เงี้ยๆก้นกี่เงี้ยๆก้นกี่เงี้ยๆลก
ก้มลง
ลก ลกลกคุณจะสิขาดลกลกลก ได้พ่อความตะกะเตะวันนี้เตะ การเตะการนี่มันต้องสนองไหน เน้นจำนี่ เน้นจำนี่ เน้น เอา เฮ็ดหลบหัวหลบหัวเอาล่ะมันก็ลบผมไงเตะ
มันคือปกติ
แต่มันเสียอยู่นี่ห้ากับฟงถึงมันก็แห้งหมด เจ้าใส่ยังให้มันเฮ็ดเบียดเฮ็ด
เอาตาลอยพวกนี้บาทนะพี่น้องเลย
โอ้ ย บ่ต้องห่วงดอกแค่น้อยเลงแค่สงกรานต์โรงงานอ้อยที่ปิด
เอา
ได้ตัดอ้อยนี่
แกข้าขอไป
ตาลอย ตาลอยกับแบกผ้าขอลูกปลาอ่อยอยู่นะเนาะ
ว่ากูรุ่นนั่ง
แบกไปสามใบแบกไป แบก สามใบกี่กล้วย สามใบ
กูสาวตั้งแต่กูตั้งแต่
สามว่าพ่อมึงตัดไป ตัดไป
แม่สีส้มผู้เบิ่งตัวมือแล้วก็รุ่นตัวมือ
ตัดเงา มัดไปมัดมัดคอตีเกียบแน่นๆตีเกียบแน่นๆพ่อ ดึงเสียงดึงให้มันแน่นๆ
กูเอาขึ้นรถแน่
ขึ้นตอนไหน
ขึ้นตอนซักอาหารนี่
รถที่หลอกคนนั้นมาอยู่
อยากแล้วเว้ยอยากเบิ่งหมอลำผมได้เบิ่งตัดอ้อยเอาสารมาปูที่ด่านเร็วเอาคนเสียงดีออกมาก่อนแล้วปฐมอ่ะ
เอาปูตาขนาด เว้ยมันมีอยู่กี่คนเสียงดี
เฮ้ยต้องมีหรอก
เอาน้องหญิงเอาน้องหญิง
เอา
น้องหญิงทานตะวันเสียงดี
เอาหมออะไรเนี่ยเอาใจ บ่คือยุ่งที
บักไก่ บักไก่อ่ะ
มีดอกสากสองเลยกู คือสากสามใจ กูว่าแล้วกูว่าแล้วคือมาว่ามีการตีกันกูเจอก้อนมูเลยขนาดตำรวจอ่ะ
เนี่ยล่ะ หัวคนนี้แม่
พอมึง
กูอยู่
น้ำหายากหาซ่า นี่หาเบิ่งน้ำเลี้ยงปั่นเป็นน้อย กูเห็นแต่เลี้ยงเด็กน้อยไง ที่ประธานอสมไง นี่ปากจ่อมึง เลี้ยงยากเลี้ยงซ่าป่านเลี้ยงลูก
เดี๋ยวน้ำหาเขายังยังเลย
บ่น้ำหายังไง กูจะพาไปหาหมอมาล่อเล่นเฉยอยู่
โอ้ยมึงได้กลับไปหาตาหมอกูกินยาเขาไม่ได้กินเข่ากูได้ไงมันหลายหลายยาเนี่ย
มันหลายแล้วนะมันบอกกูพาไปเฮ็ดนี่ยังก็บัตรนี่ยังก็บัตรผู้พิการวันนี้
เออบัตรคนพิการ
ผู้พิการแม่มันได้ไหนมึงเป็นยังไงถึงว่ามึงยังจะไปเฮ็ด
เอากล้ามเนี่ยข่อยอ่อนแรงอยู่ไง
เอาพาเราไปเห็นตัวกรรมเนื้ออ่อนแรงขนาด
กล้ามเนี่ยอ่อนแรงก็เรียกไอ้ตอบเพราะว่าที่ไหน
เอากะว่ากล้ามเนื้ออ่อนแรงมันเป็นหยัง
โอ้ ยสาเหตุมันน่ะมันว่ามันสับไพ่บ่แตก
<laughs>
อีบ้า มาสิว่าไปโรงพยาบาล
ไป
เมื่อไรก็ไปโรงพยาบาลกูเดี๋ยวเบียไปโรงพยาบาลได้ก็ไปได้จะไปโรงพยาบาลศูนย์ขอนแก่นถูกไหม
ไปยังว่าไปโรงพยาบาลสูงเหมือนกัน
หมอบอกว่าวันอ่ะ บอกไปทัวเขา บ้านน้องกรุงเนี่ยกระจายย้อนหลายไร่
อย่าหากูไปตัว มึงเล่นกูก็ไปเอายาบอกว่ากูอยู่
คนมาจากไหนเขา
คือมึงว่าเหรอ
น้ำหายากน้ำหาซาเกิดเป็นมือเป็นแม่น้ำหาตายตั้งหัวโอ้ยกูมาเที่ยงต้นไม้ต้นนี้เถอะนอ
โอ้ยต้นแค่ยังดีไปเที่ยงมันอย่าง
อาจจะสร้างแบบว่าแค่ มันดังพี่น้องก็พี่สะดอกพอน้ำหาผัวคอยผัวคอยมันเป็นตำรวจมันมารักษางาน
ปาดมีผัวเป็นตำรวจเป็นธรรมดา
ว้ายธรรมดาก็มาถ้าที่เซิร์ฟก็เซิร์ฟแล้วผัวตำรวจได้ตัวนี้ มันมักกินเหล้า กินเหล้าปั๊บเรียบร้อยก็มารักษางานแล้วก็สิงตาน้อยพวกเมียเขาโซบตาน้อยเพราะถ้าได้พ่อ2 นาทีลาเมียเขาไปหาเซิร์ฟรีสอร์ท
เจ้าผีมาหาใส่ไรผัวเจ้าของ
เอาใส่ไล่จังไหนข่อยเป็นเมียมันข่อยหูจักมันดีว่าสันพอ
เราออกบ้านตาเหินเอา
ก่อนปีใหม่
เพื่อมันเดือนกว่าเลยเนี่ยเจ๊
เอาเดือนกว่าแล้วก็เหือ
ปาด
คันเห็นอยู่ใส่มันก็สิมาฟ้าใส่กงหัวข่อยมาสอบว่ามันมีเมียน้อยอีหลีบ่
โอ้ยเราบ่เป็นดอก
โอ้ยเป็นยังจังสิบ่เป็นเนาะเหือคันว่าเมีย
เดี๋ยวผู้นี้บ่นี่
นั่น
ว้าเป็นบางแต่ตาดำปีปีเลย
โอ้
บ่ได้นอนนิดนึง
บ่เลยเนาะเหือ
สวัสดีครับ
นั่น มันบ่ได้นอนแต่เทียมันสแตกน้ำท่อมก็ผู้จัก มาแล้วมันโอ้ลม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  โอ้ยเป็นตำรวจใส่แง่ง
กราบเรียนพ่อแม่พี่น้อง ญาติโกโหติกา
ว่า ญาติโกโหติกาจังไหนนี่ว่าไม่ได้เป็นหยัง
วันนี้ผมได้รับสันธานุมัติ
สันท่านุมาท่ายกบอกกับหลวงพ่อ
เหรอ
หุ่นมันเหลือดักดักอย่างเลย
ผมในนามสวป.
โอ้โหสารวัตรปราบปราม
สัปเหร่อวัดป่า
มาหาสแตกอย่างวัดบ้าน
มาดูแลความสงบเรียบร้อย ภายในงาน
แมน
กรุณาอย่าตีกันนะ
เอาถ้าตีกันเป็นไร
คอยนี้แหละ
หนีเห็นอย่างที่ว่ามารักษาความสงบ
เอากระบอกคอยว่าดูแลความสงบถ้าสงบค่อยถึงจะรักษา
โอ้คันตีกันแล่นจันโลด
ถูกต้อง
เฮ้ย
มาวันนี้ไม่ได้มาคนเดียว
มากับใครหนอ
มากับท่านพตท.
มากับท่านพันตำรวจโท
พ่อค้าตั๊กแตนทอด
อยู่แถวๆนี่เตี๋ย สามบ่วง50
ทางหลวงพ่อเจ้าอาวาส คณะกรรมการ บอกว่ามาดูแลความสงบเรียบร้อยภายในงาน
แมน
ก็สงสารเจ้าหน้าที่
เอากระธรรมดาแล้วเนาะ
ไม่มีที่หลับที่นอนถ้าง่วงนอนก็ไปนอนบนศาลาการประเรียนได้
โอ้แล้วไปบ่ระบาดนี่
ไม่ไปล่ะเกรงใจท่าน
เอาบ่ไปนอนศาลาการประเรียนแล้วไปนอนใส่เข่า
ไปนอนรอ
โอ้โหไปนอนโรงแรม
ริมรั้วโรงเรียน
อายุทั้งหลังนี่สิ
กำลังนอนหลับหลับตื่นตื่นกำลังฝันเพลินเพลิน ท่านผอ.ก็เลยมาปลุก
เอผู้ใดนอพอ
ผัวยี่เอิบ
ก็จะเห็นหนาอีเอิบเป็นผู้จังไหนนอ
บอกว่า อย่ามานอนตรงนี้เลยอากาศมันเย็นเดี๋ยวมันจะเป็นปอดบวม
ถูกต้องแล้วเพิ่นเป็นห่วง
ก็เลยให้ไปนอนที่สภ.
ถูกต้องตำรวจต้องไปนอนที่สถานีตำรวจภูธร
สะพาน
รถสันว่าเหยียบข้อหอยมันตายเนาะ
เมา
เมาก็สิเมาโพดเมาโพดเมาซื่อๆไข่อยู่แล้วใส่สูทสีกากีจังสี่สูทตำรวจไปหากินเรามันบ่คลองบ่คือให้ถามกระทันเนี่ยเท่า
ถามว่า
ไอเป็นตำรวจเป็นหยังคือมักตั้งด่านตรวจเหี่ยวคนคักแท้
ขั้นตรวจขี่มันเหม็น
บอกไปเรื่อยๆแล้วก็อีกอย่างสมัยซูมือนี่ทุกวันนี้แหละอบายมุขเยอะแยะกันเหลือเกินโดยเฉพาะสิ่งเสพติดนั่นคือยาบ้าเม็ดละ10 บาท20 บาทเด็กน้อยแถวบ้านโกท่าบ้านศิลาบ้านหนองกุงติดกันง่อมแง่มเฮ็ดจังไหนมันจะสิเหมือนไป
หุบปาก
เอาหูเฮ็ดหยัง
เว้าซื้อเสียซื้อเสียงพี่น้องหนองกุงพี่น้องตำบลศิลาพี่น้องอำเภอเมืองขอนแก่น
เอาเสียชื่อเสียงมองใด
บ้านหนองกุงตำบลศิลานี่โดยเฉพาะเมืองขอนแก่นเฮานี่เป็นเขตปลอดยาเสพติด
เอาอีหลีตี
หาบ่มีละยาเสพติดนี่เจ้าอย่าไปว่าจะเถื่อโดยเฉพาะบ้านหนองกุงนี่ผู้ใหญ่บ้านเพิ่นทางคณะกรรมการเพิ่นเข้มงวดแท้
เอาเจ้าผู้ว่าบ้านหนองกุงว่ามียาบ้าเอา
คอยไปหารอซื้อมันบ่ได้
ปากกีตับมึงเอ้ยเข้าไปในห้องน้ำเด้อมีหอดไฟมีหอดดูด
ไฟมาขวดนี่วะ
ห้องน้ำมันเต็มก็ได้เอาไฟไปขวดไปต่อไป
แต่ว่าสงสัยอยู่
เอาสงสัยอะไรเอ่ย
อยากถามว่าเมื่อไหร่มันจะเป็นดอกต้นแคเนี่ย
อ๋ออีกจังไว้คุณละ
ชอบ
ชอบมันบ่เฒ่าเอ้ยเจ้าชอบดอกแค่เจ้าชอบข่อยน้ำบ่เฒ่า
ไม่ชอบ
เอาไปหยังคือบ่ชอบข่อยก็เจ้าเป็นผัวกับเมียกันได้แตะมืออะไรนั่นเจ้ามาหารักษาการรักษางานเจ้าเคยนอนกับข่อยจะเกียบ่
ที่นอนจังได๋คอยเห็นเจ้าคอยก็บ่มีน้องพอ
แม่นหยังละน้องพ่อ
อารมณ์
โอ้ยใส่สูทเขียวเสวยลาบเท่าจังสิเจ้าบ่คือจะเสื้อข่อยจะติดเอา
เห็นหน้าเจ้าก็เมื่อยม้อยๆลงกระป๋องเราอย่ามาว่า
ที่เมียหาพระเอกอีหยังเหนื่อยก็พักผัวไม่รักก็หาใหม่จะร้องไห้ไปทำไมหาผัวใหม่ควยใหญ่กว่ามือ ไอ้แจ๊กแจ๊
มึงเห็นย่ำหนาวซื่อๆหรอ
โอ้ยกันเห็นยังหัวมันเป็นอย่างน้อแซ่
กันเห็นย่ำห่อนกูย่านได้เอารถแมคโครดึงขึ้นไปแล้ว
หูขี้ หูขี้บอกหลายแก่หลายครั้งแล้วมันอยู่น้ำลูกน้ำเมียตะพัดเป็นตำรวจมานี่เศร้าเหล่าเศร้ายาซาพ่อเลิกก็เลิกซะอย่าไปกินมันหลาย
เลิกเหล้าเลิกเบียร์เมียก็รัก
คอยมากอีหลีเถ่า
เลิกกิ๊กเลิกกักเมียรักใหญ่
เออ
เลิกพนันเลิกม้าเมียพอใจ
คือ
ถ้ามึงเลิกหายใจวันไหนกูไซโย
มึงอยากให้กูตายแล้วมึงสิไปหาเมียใหม่มันบ่
เอ้ยขันมึงตายกูจ้างหมอลำมางั้น3 มื้อ 3 คืนกูแล้ว
5,000 ตัว
ผู้หมวดขาหนูขอแจ้งความเมื่อวันที่ 13 ตอน2 ยามเห็นจะได้ มีโจรคนหนึ่งไม่รู้ว่าชื่ออะไรผิวดำแดงร่างใหญ่ๆพอเข้ามาตอนหนูหลับเขาจับตูดเขาจูบเขาลูบเขาไล่เขาไงเขาควักแล้วเขากระสีสอง
ลุด ลุด
โอ้ยกูนาย
ผู้หมวดขา หนูขอแจ้งความค่ะ
อะไร
มึงสิมาแจ้งหาจะแจ้งอีหยังผัวกูมารักษางานตั้งหากกันสิแจ้งมึงไปโรงพักคุณ
อ้าว เหตุเกิดยุดีจะไปแจ้งโรงพักเรียมึงเองต้นต้นไม่แน่อันนี้ เหตุเกิดยุดีก็แจ้งที่นี่นะคะ
เอาแสดงว่าเหตุเกิดสดๆร้อนๆเนาะ
สดสดร้อนจริงๆไม่นี่ละ
เหตุเกิดที่ใส่
ยุหีฉันนี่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 ค่ะ
ไปบอกน้องเขา
ถ้ามันยังอุ่นยังควรหอมหอมอยู่นี่
เดี๋ยวก่อน ตั้งสติก่อนสตาร์ท
ค่ะ
เหตุเกิดเหตุเขาจะมาแจ้งความอีหยัง
หนูถือข้องคืนค่ะ
โอ้
โอ้เจ้าถือข่มขืน
จ้า
พอถามเจ้าเนี่ย ตอนเขาข่มขืนเจ้าเจ้าใส่สุดไหน
อากาศมันร้อนหนูเลยใส่ชุดนี้
ซ้ำพ่อแม่ละแม่
มันเป็นอย่าง
ตำรวจก็อดใจบ่อยู่เนี่ย
คันเห็นผู้อื่นจะเป็นไล่ตามก็คืออยากเซิร์เขาอย่างเดียวบอกว่า
เฮ็ดหัวนมแดงใจไว
ไปท่วงหยังก็หัวนมมันคันเนี้ยเจ้าแท้ๆเจ้าคือพวกแค่ท่วงกว่าจะแก่เนี่ยหัวนมข่อย
นมเจ้ากับนมมันคนละอย่าง
เอานมข่อยกับนมมันคนละอย่างคนละอย่างจังได
เจ้ามันนมอารมณ์ดี
เอ๊ะเป็นอย่างนอนนมบ่ลมดีเนาะ
มันนี่แต่หัว
หนูก็ย่อมคว่ำนะครับ
นี่ผากต่ำมันนี่มึงไปใส่มาหาแม่มึงเองสิ
อ้าวคนมันกำลังจะเริ่มไหมมันกับนมไงธรรมดาล่ะค่ะ
เฮ็ดไอ้ผัวกูอยากสักแอบหนีมากวางในกระได
หนูก็ย่อมหนูต้องเอาเรื่องอย่างที่สุด
เมื่อสิแจ้งหยังเมากับเมียตำรวจแต่นี่ผัวกูมันเมามันบ่ฮู้จักอีหยังดอก
โอ้ยเขาเห็นตำรวจเนี่ยพันแจ้งเห็นเนี่ยเราแจ้งความแทนผัว
อ้าวมันดีเลยตัว
เอาสิฉันขอแจ้งความเลยค่ะคุณขา
คุณหยัง
คุณนายคุณนาย
คุณนายเนี่ยตำรวจค่ะ
มึงจะเอิ้นกูคุณนายแล้วมึงเอิ้นกูคุณนายมึงบอกกูดิกูบอกผัวกูเป่าแอลกอฮอล์มึงเลย
จ้า เป่ากับว่าถึงแอลกอฮอล์
จักละ ตามมา
อยู่ไปเงียวนี่ห่างรถบ้านน้องนี่มองป้าป้าจังเลย
ว่าไปว่าไป
ถ้าที่ดูอื่นสิมาติเงียว กำลังสิเด้งเสียงดัง
เอาแสดงว่าคนมันลอยดากเจ้า
เขามาลอยตองค่ะฉันสองเที่ยว เขามาผากพวกมาจารีฉันแล้ว
เอาเจ้าไปคิดว่าจำหน้ามันได้สิ
จำว่าได้แล้วฉันไม่ได้เลี้ยวไปแต่ว่ามือฉันไว้ฉัน ฝ่ามือไปเลยค่ะจับถึงเต็มเต็มเลยแขนเกเรปานขาหมาตาย
ถือโค้ยมัน
หมวก
หมวกก็ยังที่สีแข็ง
ฉันดึงขึ้นมาเลย หมวกตำรวจค่ะ ตำรวจรังแกประชาชน บาดเสียเลย
แสดงว่า ร้อยหลังเจ้ามันเป็นตำรวจ
ตำรวจฉันจับหมวกออกมาแล้ว
มันคือหมักนี่วะนี่
ฉันแก้หน้าไม่ว่าที่เบิ้งแล้วครับมันแรงหนีก่อน ถ้าไปเห็นแต่ข้างหลังเจ้าหัวล้านอย่างแม่แม่แม่ไป
คนข่มขืนเจ้าเป็นตำรวจแต่ว่าหัวล้าน
หัวล้าน
แม่นมาแทรกหัวข่อยบ่
จับไม่รู้ไม่รู้ไปที่แต่หัวล้านนี่ใช่เลย
หัวล้านนี่ใช่เลย
หัวล้าน
ล้านแบบนี้บ่นี่
คุณตำรวจ คุณตำรวจคุณต้องรับผิดชอบ
นางเอกหมอลำผู้ไม่เคยสมหวังในความรักครั้งนี้คือนางเอกใจหัวใจสาวตรงน้องใหม่มือชุบแม่ ต่ำนั่งพ่อ